จากข้อเท็จจริงที่มีชาวอำเภอโนนสูงท่านหนึ่งนะครับทำคลิปวิดีโอชื่อว่าสะเถอะก็มีการโจมตีเรื่องการเผาในพื้นที่เกษตรของอำเภอโนนสูงกล่าวว่าทำให้เกิดความเสียหายกับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งท่านผู้ที่ทำเพจสื่อโซเชียลคนดังกล่าวนั้นปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นเกษตรกรผู้ทำนาครับก็สิ่งที่ทำขึ้นก็ชี้แจงมาว่ามีความประสงค์จะสะท้อนสังคมตัวเองไม่ได้เป็นผู้ที่ทำนาในอำเภอโนนสูงเองเนี่ยก็มีพื้นที่ปลูกข้าวมากอันดับหนึ่งของนครราชสีมา ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาจากข้อมูลของตำบลมะค่าเนี่ยนะครับมีเกษตรกรขึ้นทะเบียนปลูกข้าวจำนวน 1,961 ครัวเรือนพื้นที่ปลูกข้าว 29,416 ไร่ในตำบลมะค่ามีจุดความร้อนที่ตรวจพบ 14 จุดจากการตรวจสอบร่องรอยการเผาพบเกษตรกรจำนวน 54 รายพื้นที่แปลง 621 แปลงพื้นที่ 29,400 ไร่เกษตรกร 1,961 รายก็มีเกษตรกรจำนวน 54 รายที่เราตรวจพบการเผาในพื้นที่เกษตรที่เป็นร่องรอยการเผาและจุดฮอตสปอตที่จะตรวจพบก็คือแค่ 14 รายนี่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มากเลยในสิ่งที่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงการห้ามเผาของส่วนรัฐทางราชการสำนักงานเกษตรจังหวัดเองก็ได้ส่งหัวหน้ากรมอารักขาพืชและการเกษตรอำเภอไปพบผู้ทำเพจดังกล่าวให้ความว่าเป็นการทำตามกระแสสังคมนะครับเพื่อสะท้อนปัญหาก็ได้ไปทำความเข้าใจผู้ที่ทำเพจรายนี้แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ทางราชการกำหนดขึ้นมาเพื่อดูแลโดยเฉพาะพื้นที่นาก็ทำให้เกิดฝุ่นละออง PM 2.5 ซึ่งกระทบกับคนโดยภาพรวมและก็ทั่วไปสร้างความรู้ความเข้าใจให้ทราบกันในวงกว้างต่อไป
ตัวเราเองต่อลูกหลานของเราต่อชุมชนนะครับเป็นจำนวนมาก ก็มีการรณรงค์
ค่ะ
ทั้งเอาออกกมทั้งอะไรก็ออกรณรงค์ ตั้งกระบวน รณรงค์ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ
ผมอยากจะแนะนำงี้ว่าเวลาเราปีนี้ถ้าเราไถเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ย ดินมีความชื้นอยู่ เราก็ใส่พวกตอซังไว้ ที่เขาบังคับให้เราเผาเขาอยากให้เราใส่พวกตอซัง
จ้ะ
ก็รับนโยบายมาที
จ้ะ
นะครับมารับนโยบายมาก็ต้องปฏิบัติ
จ้ะ จ้ะ
ถ้าไม่ปฏิบัติก็ละเว้นที่กันเนาะ
จ้ะ เข้าใจเข้าใจเจ๊นะเข้าใจค่ะ
ได้รับเสียงสะท้อนก็ออกมาพบปะพูดคุยฟังความเข้าใจ
ค่ะ
ครับก็ฝากพี่น้องเกษตรกร นะครับที่ทำการเกษตรในพื้นที่ก็เรื่องสำคัญนะครับในเรื่องการควบคุมการเผาในพื้นที่เกษตรนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะข้าวอ้อยและก็ข้าวโพดซึ่ง ก็จะพบการเผาเพื่อการเตรียมพื้นที่การเกษตรทั้งพืชทั้ง3ตัวเนี่ยซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็ PM 2.5 ที่จะกระทบต่อบุคคล โดยรวมนะครับซึ่งอนาคตถ้าเกิดมีผลกระทบทางการค้าระหว่างประเทศขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นการกระทบต่อราคาผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรบางทีถ้าเกิดต่างประเทศปฏิเสธเรื่องการจะรับซื้อข้าวที่มีทำการเกษตรโดยมีการเผานาเนี่ยก็จะเป็นผลกระทบอย่างรุนแรงมากนี่เป็นเรื่องสำคัญและแม้กระทั่งเรื่องอ้อยที่เป็นธุรกิจอ้อยและน้ำตาลซึ่งการส่งออกอ้อยน้ำตาลของเราก็กำลังไปได้ดีถ้าเกิดเรายังเผากันอย่างนี้แล้วก็ต่อไปอนาคตทางการค้าต่างประเทศใช้ตัวนี้มาเป็นกีดกันเรื่องการค้าก็เป็นเรื่องสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ผลกระทบแน่ๆก็คือ ตัว พี่น้องเกษตรกรและก็ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เองนะครับเพราะว่าจะได้รับ ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เข้าไปทำให้มีผลต่อสุขภาพซึ่งปัจจุบันอาจจะไม่มีผลเห็นชัดเจนซึ่งในระยะยาวเนี่ยก็มีความเสี่ยงแม้กระทั่งโรคมะเร็งโรคภาวะทางระบบหายใจต่างๆก็ฝากพี่น้องเกษตรกรช่วยกันให้ความร่วมมือแล้วก็หาวิธีการที่ว่า ช่วยกันหาคำตอบว่าไม่เผาแล้วจะทำยังไงทางราชการก็ยินดีจะช่วยกันดูแลสนับสนุนหาเทคโนโลยีวิธีการแล้วก็ร่วมมือกันที่จะ ลดการเผาแล้วก็ไปถึงเลิกการเผาในพื้นที่ในที่สุดครับ